ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะมีคิโนโกะ Golden Silk Whitening Micro Powder อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นแป้งฝุ่นนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะสำหรับแป้งฝุ่นของเรานะคะส่วนประกอบสำคัญเลยก็คือเป็นโปรตีนไหม 100% เลยค่ะ นะตรงนี้จะไม่มีส่วนผสมของพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถมั่นใจได้เลยค่ะว่าแป้งของเรามีประสิทธิภาพสูงสุดเลยค่ะก็แป้งของเรานะคะมีความนุ่มแล้วก็เนียนนะคะหลังจากที่ใช้เนี่ยนะคะก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความใสนะคะกระจ่างขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะป้องกันแสงจาก UV ด้วยนะคะหากว่านะคะหลังจากที่ คุณมีการใช้เรียบร้อยแล้วนะคะจะสังเกตว่าผิวเราจะมีการมันจะผ่องขึ้นใสขึ้นนะคะและที่สำคัญสิวเซียนจะไม่ค่อยมีด้วยนะคะ เพราะว่าจะไม่มีการอุดตันนะคะ ในรูขุมขนนะคะ